หวัดดีวัยรุ่นทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้ว เช่นเคยกับผมCoNelaนะครับทุกคนฮะ วันนี้ก็อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับทุกคนวันนี้เรามากับรถที่เป็นรถคุณหมอ เออรถคุณหมอแล้วที่สำคัญคือมัน มันไม่ใช่รถคุณหมอธรรมดาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องนึงนะครับก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับทุกผู้ชมครับพี่ได้ทำการเอารถไปขายใช่ไหมพอพี่เอารถไปขายแล้วครับตังค์มันเกินมันเกินประมาณสามสิบล้านสี่สิบล้านขึ้นไป ทีเนี้ยอยู่ดีๆครับตอนแรกนะตอนแรกก็คือพี่ก็เล่นธรรมดานั่นแหละมันก็ยังไม่บินไปเซิร์ฟโปรนะแต่พอพี่ออกเกมเข้าเกมใหม่ประมาณครึ่งวัน อยู่ดีๆเด้งไปเซิร์ฟโปรเลยโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากคือพี่แต่งไว้เยอะมากนะครับรถนะฮะโอเคทุกคนเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าในวันนี้พี่ก็จะมารีวิวรถนะครับผมรถตู้รถพยาบาลรถปอเต็กตึง ถามว่ามันมีอ่ามันแปลกตรงไหนทุกผู้ชมคงจะเห็นอยู่นะครับว่าอ่าอะไรอะไรที่มันแปลกนะครับคือในวันนี้เนี่ยผมจะรถคันนี้เนี่ยไปแบบว่าขี่ไปที่มีคนเยอะๆครับแล้วผมจะให้แบบว่า ดูปฏิกิริยาของคนในเกมว่าถ้าเขาเห็น รถคันนี้นะครับเขาจะมีปฏิกิริยายังไงจะมีคนอยากได้ไหมหรือว่าเขาจะ อ่ารู้สึกยังไงเมื่อเห็นคำคมข้างรถนะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไปดูกันนะครับว่าคำคมที่ผมเขียนมามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนครับสนับสนุนโดยยาหม่องตาลิงแห่งประเทศไทย <laughs> จริงๆผมจะใส่คำว่ายาหม่องตาลิงถือท้อแห่งประเทศไทยแต่มันมันเต็มผมก็เลยสนับสนุนโดยยาหม่องตาลิงแห่งประเทศไทยจริงๆมันไม่ใช่คำนี้นะทุกคนจริงๆมันเป็นสนับสนุนโดยอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้ผมแต่งมาแบบกวนๆเออเออเออส่วนตรงกระจกนะครับผมเขียนว่ากฟผจริงๆมันควรจะแปลว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช่ไหมแต่ผมตอนนั้นผมนึกไม่ออกครับผมก็เลยเขียนไปว่าแปลว่าอะไรวะ <laughs> กฟผแปลว่าอะไรวะ <laughs> คือเอาฮานะครับผมแต่งเอาฮาเฉยรถคันนี้ทุกคนอย่าซีเรียสนะครับอันนี้ผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนนี่ก็เป็นรถพยาบาลที่ผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอันนี้อะไรครับอยู่ด้านหลังก็จะเขียนว่า เป็นไข้ก็ไปหาหมอแต่จะทำยังไงหนอถึงจะได้หมอมาเป็นแฟนอ๋อ โคตรเฟี้ยวนี่มึงรถไอพยาบาลจริงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> คำคมไม่มีขอเลขบัญชีละกันอ๋อ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวโอ้โห อะไรด้านล่างเจอไวรัสคงเป็นไข้เจอคนที่ใช่คงเป็นเธอ <laughs> โอ้โหนี่มึงรถพยาบาลจริงหรือเปล่า ไทยแลนด์โปรติ๊กตึงส่วนด้านหลังโอ้โห ลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลงนะครับโอ้โหอันนี้โคตรเฟี้ยวฮะอันนี้น่าจะเรียกตีนได้น่าดูเลยอันเนี้ย อะไรด้านด้านกลางที่เขียนว่าเธอชอบคนดีเราโง่ดีเธอชอบไหมนะนะโอ้โห มันเป็นคำคมที่แบบว่าโอ้โหมันบาดใจซะเหลือเกิน คำคมที่บาดใจส่วนใหญ่จะมาจากหัวใจที่กำลังบาดเจ็บนะ มึงรถพยาบาลอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลย ด้านด้านข้างทางนี้ก็เหมือนกันนะครับเออก็จริงๆผมจะทำเป็นโปรเต็กตึงแบบว่ารถพยาบาลเอ้ยอยู่ดีๆก็เด้งมาด้านนอกเฉยเมื่อกี้จอดอยู่ในอ่าในด่านจริงๆคือผมจะแต่งรถคันนี้เป็นรถอ่าโปรเต็กตึงปกตินั่นแหละทุกคนแต่คือแบบมันไม่ดึงดูดอะท่านผู้ชมเข้าใจไหมผมก็เลยใส่คำคมไปให้เต็มรถเลย ส่วนด้านหน้าก็จะมีหัวใจนะครับทุกคนโอเคก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอารถคันนี้ไปทดสอบปฏิกิริยาคนในเกมว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงเออหรือว่าเขาจะมี action ยังไงเมื่อเห็นรถคันนี้นะครับผมแต่ไม่รู้นะว่าเขาจะมองเห็นหรือเปล่าเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยเล่นในโทรศัพท์แล้วจอมันเล็กครับคือไอตัวหนังสือเนี่ยมันมันตัวเล็กนิดเดียวจริงๆทุกคนมันมองยากมากถ้าไม่เล่นในคอมจริงคือมองยากจริงๆครับ อ่าทุกคนก่อนที่เราจะเอารถไป อ่าทดสอบอ่าไม่ใช่ก่อนที่เราจะเอารถไปหาผู้คนเราก็ต้องเอารถไปทดสอบความเร็วก่อนอ่าว่าโปรเต็กตึงคันเนี้ย เวลาเอาไปรับคนป่วยเอาไปส่งคนป่วยนี่มันจะวิ่งได้สักแค่ไหนกันอ่าก็มีคนอยากรู้ใช่ไหมจริงๆไม่มีใครอยากรู้แต่คือพี่จะพาทุกคนไปลอง test ความเร็วด้วยโอเคทุกคนไปลุยกันเลยครับมาแล้วทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันในด่านไฮเวย์นะฮะเดี๋ยวเราก็ขี่ไปเลยทดสอบความเร็วทางยาวกันเลยไป รถคันนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า เดี๋ยวผมจะให้ทุกผู้ชมดูความเร็วนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าไปส่งผู้ป่วยจริงๆเนี่ยมันจะไปส่งทันเวลาหรือเปล่านะหรือว่ามันจะเร็วพอที่จะรับส่งผู้ป่วยหรือเปล่าท่านผู้ชมดูความเร็วครับ <laughs> โอ้โห นี่มึงแรงกว่า Lamborghini แรงกว่าเฟอร์รารี่อีกแล้วเนี่ยมึงใช่รถพยาบาลหรือเปล่า ไอ้สอง ไอพี่เดินสะดวกเถอะเออเออเออโอ้ยทางตันละทางตันละเราวิ่งกลับกันดีกว่าทุกคนแต่มันยังไม่สุดเลยความเร็วมันยังขึ้นได้เรื่อยๆโอเค ลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลง <laughs> ผมโคตรชอบตรงนี้เลยว่ะคือขี่ไปตรงไหนนี่แบบเรียกตีนได้เรียกตีนได้แน่นอน คือเป็นอะไรที่ มัน <laughs> มันกวนส้นตีนมากเลยผมชอบผมชอบลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลงโอ้ใครคิดได้ยังไงวะคนแต่งรถเนี่ยโอ้โหสุดจริง เธอชอบคนดีเราโง่ดีเธอชอบไหมอันน่ะ คำคมบาดใจ <laughs> โคตรเอาอ่ะรถคันนี้ บอกเลยว่าขี่ไปหาฝูงคนหรือว่าที่มีคนเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าคนนี่ มาลุมแน่นอนครับเขาจะมาเขาจะมามุงอ่านครับผม <laughs> มุงอ่านว่ามึงเอ้ยมึงแปะสติ๊กเกอร์อะไรมาวะมึงรถพยาบาลจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นโอ้โหท่านผู้ชมดูความเร็วสิครับห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยรถพยาบาลห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบโอ้ยมันเกินไป นี่แบบกว่ากว่าจะไปถึงพยาบาลผมว่าคนไข้นี่ คือหัวใจวายก่อนครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่แบบเจ็บนะ คือหัวใจวายพอรถเร็วเกินนี่แหละเอาละทุกคน เดี๋ยวเราลองไปแข่งทาง drag กันบ้างผมอยากรู้ว่ารถพยาบาลคันนี้ทาง drag เนี่ยมันจะวิ่งได้สักกี่วิกันอ่ะไปเราเราไปลองดูสักตาสองตากันทุกคนโอเคไปครับอ่ะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วกันเลยดีกว่ากับ รถรุ่น โอ้ยังไม่ได้ทันแข่งเลยก็กดไออีโมจิไอหัวเราะมาเลย แหมไม่กล้าแข่งเลยครับเห็นรถผมแรงเกินไปโอ้ตายละตายละ มาเอาใหม่เอาใหม่ เอ้โคตรเฟี้ยวกระบะถึงกับแบบใส่อีโมจิคำ เอาเอาแล้วจะแข่งไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกไปละ เอาไม่ได้แข่งเลยไม่มีคนเลยทุกคนคนหายไปไหนกันหมดครับโอ้โหไม่กล้าแข่งกับรถโปรติ๊กติ๊งไทยแลนด์ โอ้โหทุกคนครับเราเจอรถตู้เหมือนกันฮะแต่เป็นรถส่งเคอรี่ฮะของเรานี่โปรติ๊กติ๊งฮะ <laughs> ปะทะเคอรี่ผมท้าเขาแข่งไว้แล้วเขาไม่ยอมแข่งกับผมเว้ยเนี่ยเขาไม่ยอมแข่งกับผมครับ แม่ คือถ้าแข่งนี่มันเป็นอะไรที่โคตรจะฮาเลยนะ โปรติ๊กติ๊งกับรถเคอรี่โคตรเฟี้ยว ผมฮาไอ้ด้านหลังรถผมเลยว่ะ ลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลงเนี่ยผมโคตรชอบเลยว่ะทุกคน ขี่ไปทางไหนก็แบบโอ้โหควรโคตรกวนส้นตีนครับ <laughs> แล้วขี่มาสองคัน แล้วผมจะหันหลังให้เขาดูดิเขาจะ <laughs> ลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลงกูก็โคตรชอบเลย เออ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้จะเต้นนะ รถ มันมันบังเอิญจริงๆเว้ยรับถึงที่ส่งถึงมือทันใจทั้งไทยอ๋อ นี่ก็เป็นคำคมบาดใจของเคอรี่ปะแต่มันสู้ของเราไม่ได้ครับคำคมไม่มีขอเลขบัญชีแล้วกัน <laughs> มันเฟี้ยวกว่าเยอะ ดูด้านหลังครับลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลงแหมคนที่ถึงก็ต้องจอดอ่านสักครู่หนึ่งบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าแต่ไม่มีคนแข่งกับเราเลยว่ะทุกคนครับโอเคทุกคนงั้นไม่เป็นไรไม่ต้องแข่งก็ได้เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูปฏิกิริยาคนในเกมที่แบบมีคนเยอะๆกันดีกว่าว่าเขาเห็นรถผมที่เขาจะมีปฏิกิริยายังไงทุกคนไปไปลุยกันเลยครับมาครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันในด่าน Desert นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยาของคนกันเดี๋ยวเอารถเอาเอาเอารถไปจอดที่มีคนเยอะๆก่อนดีกว่า แหม จอดตรงนี้เลย เฮ้ยต้องรีบล็อกรถครับเดี๋ยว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 จะมีคนมาขโมย ดูที่จะมีคนแบบเดินเดินมาดูไหม กับรถคันนี้ เอาวะเอาวะโอ้โหชนรถกูยับเลยเฮ้ยมาละมาละ มาละเขากำลังเดินมาละเห็นรถปอติ๊กตึงคำคมบาดใจ เฮ้ยเฮ้ยพี่เอ้ยดูก่อนสิเฮ้ยไอ้รีบไปไหน โอ้โหนึกว่าจะมาดู ลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลงได้ <laughs> มึงไม่เห็นหรือไงวะ เฮ้ย มันโคตรเฟี้ยวเลยนะไม่มีใครสนใจจริงดิ โอ้โห คนนี้ยังไงคนนี้โอ้โหเดินผ่านไปอีกแล้ว ไม่มีใครสนใจรถเลยว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง มันเท่ขนาดนี้ โอ้โหลายโดเรมอนน่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนสวยมาก นะไปไหนแล้วไม่รู้โอ้ด้านนอก ไม่มีใครสนใจรถเราเลย มันต้อง ขอท้าสักเสาแล้วล่ะมั้งฮะ มันต้องจัดสักเสาแล้วเอาขึ้นรถไม่ได้ โอเค มา ท้าแม่ง อาร์ สามสี่ เลยนี่มาคันเนี้ยมาสักเสาไหมมา มันต้องจัดละ ไม่กล้านี่หว่า เอ้ยมีการ add เพื่อน add มาทำไมเฮ้ยคนจนว่ะเอารับเพื่อนเขาหน่อยเอา เอาละเอาละมีปฏิกิริยาคนหนึ่ง <laughs> เอ้ยส่งอีโมจิหัวใจไป อ๋อสงสัยเขาคงมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนเพราะว่าคนส่วนมากเล่นในจอมือถือแล้วตัวอักษรคือมันเล็กมากครับ นะฮะมันเล็กมากจริงๆเอ้ยมีคนขายซูเปอร์ว่ะ เจ็ดแสน หาแลกรถสเต็ปครับ โอ้โหรถสเต็ปที่เกลื่อนเลยบอกเลยนี่รถสเต็ปหรือเปล่า เนี่ยซูเปอร์เจ็ดแสน รถบัสถูกๆไอ้นี่รุ่นอะไรทุกคนนิสสันทำไมเขาเขียนเป็นนิสสันวะ เนี่ย อ๋อ แต่งแต่งแต่งมาเท่นะแต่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 มันสู้ผมไม่ได้ว่ะผมก็มี อาร์ สามสี่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับผมเพิ่งแต่งมาเสร็จเลยโคตรเท่บอกเลย โคตรเท่โคตรแรงด้วย ไม่มีใครมีปฏิกิริยาในเกมเลยโอ้ย แล้วเราเปลี่ยนด่านเอ้ยเอาเอาเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาเอาหายไปอีกแล้ว ผมนึกว่าจะเดินมาดูรถผมปะโท โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนด่านกันดูดิว่าจะมีผู้คนอีกไหมโอเคครับทุกคนนี้นี่ก็เป็น อาร์ สามสี่ ที่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับนี่คือผมเพิ่งแต่งมาเสร็จร้อนๆเลยนะทุกคนโอ้โห บอกเลยว่า แต่งมาสวยจริงสวยจริงผมเพิ่งนั่งแต่งเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับผม อาร์ สามสี่ เป็นลายของจริงๆมันเป็นลายของชุดแต่ง Liberty Box ของ อาร์ สามสี่ นะแต่คือผมไม่มีตังค์ซื้อชุดแต่งของ อาร์ สามสี่ ไม่มีทองแต่ผมจะขายรถเอาทองอยู่ทุกคนเนี่ยคือสวยมากครับทุกคนฮะอันนี้ผมพาทุกคนมาดูเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะเนี่ยตังค์ทุกคนดูตังค์ในเกมผมมีแค่สี่ล้านดูดิใครบอกว่าผมโกงผมไม่ได้โกงแล้วนะครับทุกคนเนี่ยดูทองทองก็ไม่มีเพราะเพราะว่าผมไม่โกงนะครับโอเคทุกคนไปไปเลยดีกว่ามาทุกคนครับตอนนี้อยู่กันในด่านอ่า city ผมว่าด่านนี้น่าจะมีคนเยอะไปแล้วเราลอง ขับ ไปที่มีคนเยอะๆ โอ้ย โอ้ ล้อฟรีเฉย เอ้า โหเดี๋ยวก็พังกัน ร้านซ่อมมีหรือเปล่า ด่านเนี้ยน่าจะมีนะแต่อยู่ด้านล่าง ลิฟต์เท่านั้นที่เอากูลงโคตรชอบเลย <laughs> ไอ้นี่ถ้ามีหมอนี่แบบโอ้ผมผมว่าได้เลยนะได้เลยแหละถ้ามีหมอแหละ เอ้โคตรเฟี้ยวนี่จอดหายหลังจอดเลยจอดโชว์เน่ เป็นไงมีมีคนถอยมาดูว่ะมีคนถอยมาดูว่ะ ใช่หรือเปล่าวะกูกูคิดไปเอง เฮ้อเฮ้อรถตัวเองเฮ้อรถตัวเอง สิบห้าล้านรถบัสทุกคน ทุกคนขายรถบัสสิบห้าล้านเอ้ยมีคนไปดูแล้วมีคนไปดูแล้ว <laughs> นี่ โคตรเฟี้ยวบอกเลยแล้วไม่มีใครดูเลยอือหือ เหมือนรถเราไม่มีความโดดเด่นอะไรแต่เอ้ย วัยรุ่นเมกา เอาวะเอาวะเอาวะมีคนเดินไปดูวะ คนหนึ่งคนหนึ่งนอเอาวะทุกคน มีคนให้ความสนใจครับ เราต้องเอาไปตั้งขายดูไหมมันถึงจะเด่น ขับคำคมไม่มีขอเลขบัญชีแล้วกันรันแดนแด ไอ้คนที่กำลังยืนดูแบบงงๆอยู่ครับสงสัยเขามองไม่ค่อยเห็นนะกฟผแปลว่าอะไรวะ <laughs> โคตรโคตรทำลายไม่คิดไม่ออกเอาเฮ้ยแลมโบใจเย็นวัยรุ่น โคตรเฟี้ยวบอกเลยอ๋อมีคนให้ความสนใจมีคนให้มีความปฏิกิริยาอะไรของกูวะ เนี่ยมีแลมโบขับมาจอดดูด้วย ลิฟต์เท่านั้นที่เอ้ย ลงมาละลงมาละ มีคนเดินดูแล้ว โคตรเฟี้ยวบอกเลย ผมน่าจะใส่คำคมแบบว่าทั้งสองข้างแบบคนละคนละข้างกันนะ ผมว่าน่าจะน่าจะเฟี้ยวกว่านี้เอาว่าเอาว่า ไปแล้วครับ สงสัยดูเสร็จแล้วหรือว่าเขาอ้อมไปฝั่งนู้นวะ เดี๋ยว อ๋อเขาอ้อมไปดูอีก อ้อมอ้อมไปดูอีก <laughs> ยังดูไม่เสร็จสงสัยไม่ชัดสงสัยหน้าจอไม่ชัดอ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เราผมจะลองเอาไปตั้งขายดูดิทุกคนว่า มันจะมีคนซื้อไหม นะฮะเอาล็อกรถขึ้นไม่ได้โอเค ตั้งเล่นๆนะ แต่บอกเลยว่าใครได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน สำหรับรถคันนี้ ไอ้โคตรเฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวฟ้าวอะ ใส่ราคาไปสักสิบล้าน มือพันหมื่นแสนล้านเน่ตั้งราคาเล่นๆบอกเลยว่าสุดจริงเรื่องปิ้งย่าง นี่เฮ้ยนี่มันรถสเต็ปนี่นะ ทุกคนเห็นอะไรไหมอ่าพี่แม่งไม่ได้รถสเต็ปเยี่ยมมากนี่ไงรถสเต็ป <laughs> วัยรุ่น เอ้าทำไมเดี๋ยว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 ทำไมตังหายทำไมตังหาย เดี๋ยววัยรุ่นผมจะตั้งราคา เอ๊ตั้งราคาใหม่ เอ้ยมีคนขอแลกรถว่ะเฮ้ยซื้อดิซื้อดิสิบล้านจะมาขอแลกได้ยังไง เอาว่ะ รถสเต็ปนะเฮ้ยรถสเต็ปนะเฮ้ยโอ้โหหาซื้อยากนะเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเอ้ยมีความให้คนสนใจ
ขาย
มีคนให้ความสนใจว่ะทุกคนเอ้ยโอ้คนมาจอดมุงเยอะเลย คนมาจอดมุงอยู่ดูเยอะเลยครับเออโคตรเฟี้ยว
คันสีส้มขายไหม
อ๋อผมนึกว่ามาดูรถกูปะโถคันสีส้มขายไหมประสัน อ่าโปรติ๊กตึงมีสามล้านน่ะโอ้โหเขาอยากได้เขาอยากได้รถโปรติ๊กตึง
ขายไหมสีส้มอ่ะ
<laughs> โอ้โหโคตร คนแบบคนเขามาดูรถผมดูดิดูดิดูดิเห็นไหม
ขายเปล่า
เขาไม่ขายก็จะถามเลยว่าเขาขายไหมเนี่ยเขามาดูเขามาดูรถแรงเห็นไหมเขามาดูรถแรงเลยเห็นไหมสิบล้านบาท
ขายไหม เอ้ยถามว่าขายไหม
นะครับ โปรติ๊กตึงสเต็ป <laughs> โคตรเฟี้ยว ลิฟเท่านั้นที่เอากูลง เอ้มีคนให้ความสนใจครับทุกคนเลย เออ เฮ้ย มีคนซื้อว่ะทุกคน เฮ้ย มีคนซื้อเอ้ยคนนี้ร้องไห้อยากได้เอ้ยแต่ทำไมตังค์ผมไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยว
เออได้ยิน
ตังค์ผมไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมได้ตังค์ยังขอเช็คดูหน่อย เนี่ย
ใช่ไหม
ตังค์ไม่ขึ้น แต่เขาขับรถผมไปได้เฉยหรือว่าผมไม่ได้ล็อกรถวะ ตกใจหมด ตกใจหมดนึกว่าเขาซื้อรถผม โอ้โห คือถ้าซื้อนี่ผมเสียดายมากนะคันนี้คือผมเอาไว้แบบไปทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูฮาๆครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับก็คนก็ให้ความสนใจอยู่ประมาณนิดนึงครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ดึกแล้วคนไม่ค่อยคนไม่ค่อยมีครับคนออนประมาณ สองพัน สามพัน แค่นี้ โอเคขอบคุณทุกคนมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรอติดตามเลยครับจะเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ